สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Hero Story การเดินทางของเราซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับ คลิปนี้เป็น part ที่ 2 ของ Shuri แล้วครับ ไปต่อกันครับกับเรื่องราวของเธอ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมใน part แรก คลิปตัว i ทางด้านขวาบนครับ กดกลับไปรับชมได้เลย และก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่าคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ BlackPantherWakandaForever ซึ่งน่าจะทั้งเรื่องเลยครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ เมื่อสงครามครั้งใหญ่ผ่านพ้นไป Shuri ก็ได้กลับมาเป็นนักคิดนักวิทยาศาสตร์ ประดิษฐ์ประดอยอุปกรณ์ตามประสาของเธออีกครั้ง หลังจากพี่ชายเปิดประเทศ Shuri ก็ได้ข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก เธอรู้หลายอย่าง ที่โลกข้างนอกมีอย่างมหาศาล โดยเฉพาะทางฝั่งของอเวนเจอร์ที่ปัจจุบันนี้เขาเหมือนเป็นทีมเดียวกันแล้ว Shuri สงสัยว่าเซรุ่ม super soldier ที่สตีฟโรเจอร์ฉีดเข้าไป มันถูกพัฒนาขึ้นมาได้ยังไง ที่สำคัญครับฮาวเวิร์ดสตาร์กได้นำมันมาพัฒนาต่อจนสำเร็จได้อย่างไร นอกจากนั้น Shuri ก็ยังคงสนใจในงานของดรมายาแฮนเซนกับการทดลองงอกอวัยวะ หรือการลอกเลียนสิ่งต่างๆในร่างกายขึ้นมาใหม่จาก Extremis ไวรัส นอกจากนั้นเธอยังสงสัยว่าชุดแพนเทอร์ของพี่ชายแพ้ทาง Black Widow Blitz ของนาตาชาโรมานอฟได้อย่างไร และ Shuri ครับยังอิจฉาสกอตแลงกับแฮงค์พิมอีกด้วย ที่สามารถไปยังมิติควอนตัมได้ ที่สำคัญ Mind Stone ที่เธอพยายามถอดออกจากหัวของวิชั่นก่อนหน้านั้น เธอก็ยังได้รับข้อมูลกลับมาว่ามันสามารถปลดล็อกความสามารถต่างๆของวานด้าแม็กซิมอฟได้ เธออยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่ Shuri ได้อัปเดตข้อมูลอย่างมหาศาล เจ้าหญิงก็เริ่มตอบคำถามไปทีละอย่างครับ หลังการจากไปของโทนี่สตาร์ค Shuri ก็เริ่มเกิด inspiration พัฒนา AI ของตัวเองขึ้นมา โดยมีชื่อว่ากริโอ AI ที่จะเข้ามาเป็นพ่อบ้านประจำวากันดาให้ชนชั้นนำและบุคคลสำคัญเข้าถึงและใช้งาน นอกจากนั้น Shuri ก็ยังได้พัฒนาชุด Exo ขึ้นมา ชุดที่มีสมรรถนะสูง และล้ำกว่าชุดแบล็คแพนเทอร์สามารถเหาะเหินเดินอากาศสะเทินน้ำสะเทินบกได้ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน อาการป่วยของกษัตริย์ทีชาร่าที่เก็บเป็นความลับมาโดยตลอด ก็เริ่มแสดงอาการออกมาครับ กษัตริย์ทีชาร่าทนไม่ไหวกับโรคภัยปริศนาของเขา เขาจึงได้ขอให้ Shuri ช่วยรักษา เจ้าหญิงได้ทดลองและเช็คจนรู้ว่าโรคภัยปริศนานี้ทางเดียวที่จะรักษาพี่ชายได้ คือต้องใช้สมุนไพรรูปหัวใจ ที่ตอนนี้ไม่มีเหลืออยู่แล้ว Shuri เอาแต่วุ่นวายอยู่ในห้องแลบของเธอครับ ในการที่จะเริ่มทดลองและสังเคราะห์สมุนไพรรูปหัวใจขึ้นมา จากข้อมูลและเศษซากที่ยังหลงเหลือ ในระหว่างที่อาการของท่านพี่ก็ทรุดหนักลงไปทุกทีกริโอ AI ที่ Shuri เป็นคนสร้างขึ้นได้แจ้งข่าวให้กับ Shuri รู้ว่าชีพจรของติชลาต่ำลงมาก และดูเหมือนว่าการทดลองของ Shuri จะยังไม่สำเร็จในเร็ววัน การสังเคราะห์สมุนไพรรูปหัวใจขึ้นมาใหม่ มันให้ผลน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับของเดิมที่ขึ้นตามธรรมชาติ เธอทดลองจนสร้างโอกาสสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้เพียงแค่ 29% และตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเหลืออยู่แล้วพี่ชายของเธออาการหนักขึ้นทุกทีครับ 29% ที่เธอได้มา Shuri จึงสั่งสร้างสมุนไพรรูปหัวใจสังเคราะห์นี้ขึ้นมาทันทีและขออำนวยอวยชัยแต่เทพบาสที่ถ้าหากพระองค์มีจริงก็ขอให้ช่วยพี่ชายของเธอด้วย Shuri ไร้หนทางหนักมากครับถึงขั้นขอเทพเจ้าที่เธอไม่เคยเชื่อมาโดยตลอดมาช่วยสร้างปาฏิหาริย์ให้พี่ชายของเขาหายจากโรคภัยในครั้งนี้ด้วยเวลาอันกระชั้นชิดสมุนไพรที่เธอสังเคราะห์ขึ้นมามันก็ได้สายเกินไปจริงๆแล้วครับชีพจรของกษัตริย์ทิชาร่าได้หมดลงไปแล้วพี่ชายของ Shuri ครับได้ไปอยู่กับบรรพชนแล้ว Shuri เสียใจหนักมากที่ไม่สามารถช่วยพี่ชายของเธอเอาไว้ได้หลังจากนั้นพิธีศพของกษัตริย์ทิชาร่าก็ถูกจัดขึ้นทั้งวากันดาต่างไว้อาลัยให้กับกษัตริย์ผู้ล่วงลับพิธีศพถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการเพื่อส่งจอมกษัตริย์สู่ลานบรรพชนหลังจากนั้นพิธีไว้อาลัยตามประเพณีก็ได้ถูกจัดขึ้นตลอดอีก1สัปดาห์จน1ปีผ่านไปครับ Shuri ที่เหมือนจะก้าวผ่านการสูญเสียพี่ชายแต่ทว่าไม่เลยเธอ move on เป็นวงกลมหมกตัวอยู่แต่ในห้องแลบเธอยังคงทำการวิจัยเกี่ยวกับชุดทางการทหารที่เพิ่มศักยภาพให้กับนักรบของวากันดาจากนั้นไม่นานครับราชินีรัมบันดาก็ได้เข้ามาและได้สังเกตเห็นชุดที่ Shuri สร้างขึ้นมาใหม่ซึ่ง Shuri ก็ได้ตอบกลับไปอย่างรวดเร็วว่าต่อให้เธอพัฒนามันมากสักแค่ไหนท่านนายพลก็ยัง complain อยู่ดีว่าชุดเอ็กโซนี้มันอุบาทว์และเธอไม่ชอบและพระมารดาก็ได้ถามถึงการวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรรูปหัวใจซึ่งถึงณตอนนี้ Shuri ก็ได้บอกว่าประเทศของเราไม่ต้องการ Black Panther แล้วมันเป็นของโบราณวิทยาการใหม่ๆตั้งหากที่จะเพิ่มแสนยานุภาพให้กับประเทศของเราเลยทำให้โครงการสมุนไพรรูปหัวใจเธอต้องพับโปรเจกต์นี้ลงไปส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากความล้มเหลวในการช่วยเหลือพี่ชายไม่ทันพระมารดาทรงเข้าใจครับและถามถึงวันนี้ว่าเป็นวันอะไรแน่นอนว่าวันนี้คือวันครบรอบการจากไปของพี่ชายของเขา Shuri เลยได้ถามว่ามีพิธีรำลึกอะไรไหมซึ่งแม่ของเขาก็ตอบว่ามีและจะต้องเป็นตัว Shuri ที่จะต้องขับรถพาไปและอยู่กับพิธีรำลึกในครั้งนี้ด้วย Shuri เธอก็ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมพิธีนี้ครับจากนั้น Shuri ก็ได้ขับรถพาแม่ไปในสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ในชายน้ำพอมาถึงพระมารดาก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับ Shuri ฟังและเริ่มเผาชุดในการเข้าร่วมพิธีงานศพของพี่ชายในครั้งนั้นเพื่อที่จะบ่งบอกว่านี่เป็นการยุติความเสียใจและเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนที่ยังอยู่ซึ่ง Shuri ก็ไม่ได้เห็นด้วยถ้าต้องเผาทุกอย่างเพื่อการ move on เธอคงเผาโลกทั้งใบกับผู้คนที่อยู่ในโลกใบนี้ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น Shuri ก็รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรบางอย่างซึ่งจากนั้นไม่นานครับก็ได้มีคนปรากฏขึ้นมาเหนือผิวน้ำราชินีได้ถามไปว่าเขาเป็นใครแล้วมาถึงที่นี่ได้ยังไงเขาจึงได้บอกว่าเขามีอยู่หลายนามซึ่งคนของเขาเรียกเขาว่าอาคุคุคานหรือพวกศัตรูเรียกเขาว่าเนโม เข้ามาที่นี่เพราะได้รับผลกระทบจากการเปิดเผยตัวตนของวากันดาและรวมไปถึงแร่ไวเบรเนียมซึ่งทำให้ประเทศอื่นที่ต้องการมันเริ่มออกหาแร่ไวเบรเนียมนี่และแน่นอนว่าประเทศของเขาเองก็อุดมไปด้วยไวเบรเนียมด้วยเช่นกันไม่ต่างอะไรจากวากันดาซึ่งการที่กษัตริย์ทีชาร่าเปิดประเทศเผยถึงการมีไวเบรเนียมอย่างมหาศาลกษัตริย์คนก่อนทำให้เนมอร์ต้องเดือดร้อนพวกมนุษย์เริ่มค้นหาและลุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของเขาโดยเครื่องขุดหาไวเบรเนียมจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่สามารถสร้างเครื่องตรวจจับไวเบรเนียมได้วากันดาต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในครั้งนี้โดยนำนักวิทยาศาสตร์คนนั้นกลับไปให้เนมอร์เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะพากองทัพที่มากกว่าใบหญ้าที่ขึ้นอยู่ในวากันดามาโจมตีประเทศนี้ Shuri สังเกตเห็นว่าชายคนนี้ไม่ได้พูดเล่นเพราะเขาได้เคลือบไวเบรเนียมเอาไว้ทั้งตัวแถมยังมีปีกเหมือนขนนกในข้อเท้าที่สามารถบินได้ในอากาศและที่สำคัญมันดำผุดดำว่ายเข้ามากว่า100 กิโลเพื่อมาถึงที่นี่ได้อย่างไรและยังผ่านด่าน barrier ที่กั้นเอาไว้ได้อีกมันไม่ธรรมดาแน่ๆจากนั้น Shuri ก็ได้เจอกับเครื่องที่ใช้ตรวจค้นหาไวเบรเนียมที่ยกมาวางตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ Shuri ได้นำเครื่องที่ใช้ค้นหาไวเบรเนียมกลับมาชำแหละและศึกษามันดูครับราชินีรามอนดาและโอคุเยก็ได้เข้ามายังห้องแลบแห่งนี้และได้ถามถึงเครื่องนี้ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมซึ่ง Shuri ที่ได้ตรวจสอบดูแล้วก็บอกว่ามันสามารถใช้งานได้จริงจากนั้นครับโอคุเยเลยได้เสนอตัวที่จะไปจับตัวนักวิทยาศาสตร์คนนี้และขอให้เจ้าหญิง Shuri ไปกับเขาด้วยเพราะท่านนายพลเห็นว่าเจ้าหญิงเอาแต่หมกตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ออกไปสูดอากาศในโลกภายนอกเป็นเวลากว่า1 ปีแล้วนี่จะเป็นการดีกว่าที่จะให้พระองค์หญิงไปเปิดโลกกว้างบ้าง Shuri ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ออกตัวทันทีเลยว่าเราไปได้ตอนไหนเมื่อพระมารดาผู้เป็นราชินีอนุญาต Shuri ก็ได้ทำภารกิจนี้ตรงมาที่เวอร์จิเนียเพื่อพบกับคนขาวคนโปรดเจ้าหน้าที่เอเวอเรตต์รอสเพื่อให้เขาคนนี้ช่วยชี้เป้าตัวนักวิทยาศาสตร์ก่อนจะทราบภายหลังว่าเธอยังเป็นแค่เด็กนักศึกษาชั้นปีหนึ่ง Shuri เลยต้องตรงมาที่ MIT ในแคมบริดจ์เมสซาชูเซตส์มหาวิทยาลัยที่เทียบเท่ากับโรงเรียนประจำหมู่บ้านของวากันดาพอมาถึง Shuri ก็ทักทันทีว่านั่น iPhone ใช่ไหมแม้ว่ามันจะล้าหลังครับแต่เธอก็ยังมีความสนใจมันอยู่ก่อนที่ Shuri จะขอโอคุเยไปพบนักวิทยาศาสตร์ตามลำพังเพราะดูทรงแล้วท่านนายพลดูไม่แนบเนียนเอาซะเลย Shuri เลยได้ออกตัวปฏิบัติการนี้ตามเธอไปถึงห้องก่อนที่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นจะจำ Shuri ได้ว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวากันดา Shuri ถามไปว่าทำไมถึงสร้างเครื่องตรวจจับไวเบรเนียมแล้วส่งมันให้กับ CIA ซึ่งคำตอบที่ได้รับคือเธอไม่ได้สร้างให้กับ CIA แต่สร้างเพื่อส่งงานให้กับอาจารย์เพียงเท่านั้น Shuri เอะใจอยู่ไม่น้อยครับแต่ทว่าตอนนี้ก็ต้องขอให้เธอคนนี้ที่ชื่อว่าลิลีวิลเลียมไปกับพวกเขาซะก่อนเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าการที่เธอสร้างเครื่องตรวจจับไวเบรเนียมขึ้นมามันกำลังนำภัยบางอย่างมาให้ทั้งตัวเธอและวากันดาแต่ทว่าลิลีวิลเลียมก็ไม่ยอมที่จะไปด้วยซึ่งทำให้โอคุเยต้องปรากฏตัวครับ Shuri พยายามโน้มน้าวโดยการพูดหลอกล่อถึงคนที่จะมาจัดการตัวเธอท่านนายพลโอคุเยก็พยายามที่จะเข้ามาโน้มน้าวอีกทางก่อนที่จะโดนลีลีทักท้วงจนโป๊ะแตกว่าเธอกล้าออกจากบ้านได้ยังไง รองพื้นผิดเบอร์หน้าลอยซะขนาดนี้จนสุดท้ายลีลีก็ยอมตกลงที่จะไปครับและก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทาง Shuri ก็ได้พาลีลีมาหยิบแล็ปท็อปในโกดังโรงเก็บรถซึ่งเป็นห้องแลบของลีลีเมื่อพวกเขามาถึงไม่นานครับ FBI ก็ได้เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ทันที Shuri ได้เสนอแผนการว่าพวกเขาต้องแยกกันหนีหลอกล่อให้ FBI ไปคนละทิศคนละทางท่านนายพลบอกว่าไม่เอาแผนนี้แต่เจ้าหญิงอยากซิ่งสุดท้ายแผนของ Shuri ก็ได้เริ่มขึ้นครับเธอขับมอเตอร์ไซค์สวมวิญญาณนักซิ่งตีนผีหลบหนีออกมาหลอกล่อพวก FBI อยู่ได้พักหนึ่งและกลับมารวมกลุ่มกับคนอื่นที่เหลือแต่ทว่า Shuri ก็ถูกดักซุ่มโจมตีจากคนของเนมอร์จนทำให้มอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำแล้ว Shuri ก็สลบไปสักพักเธอก็ตื่นได้สติขึ้นมาครับขณะที่โอโคเยกำลังกระเด็นตกน้ำไปและได้พบกับลูกน้องของเนมอร์ที่กำลังจะฆ่าลิลีวิลเลียม Shuri ได้เข้ามาห้ามและขอร้องให้จับตัวเธอไปแทนทำให้ทั้งสองต้องถูกจับลงไปใต้บาดาลครับเมื่อมาถึงที่นี่รีรีเธอก็ได้สติขึ้นมา Shuri พยายามบอกให้รีรีตั้งสติและหายใจลึกๆเอาไว้ก่อนก่อนที่เธอจะโวกเวกโวยวายรีรีได้ถามถึง Black Panther ว่าเขาจะมาช่วยเราไหม Shuri ก็ได้ตอบกลับไปว่าตอนนี้ไม่มี Black Panther อยู่แล้วสักพักคนของเนมอร์ก็ได้นำของกินเข้ามาพร้อมกับชุดพื้นเมืองก่อนที่ Shuri จะใส่มันและไปพบเนมอร์เมื่อมาถึง Shuri ก็สังเกตเห็นรอบๆห้องว่าสิ่งของที่อยู่ภายในห้องนี้เป็นสิ่งของโบราณที่อยู่ในแถบเมโสอเมริกาและน่าจะมาจากยุคศตวรรษที่ 16 และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆชายที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะมีอายุยืนยาวเป็นหลายร้อยปีเนมอร์เลยเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของเขาว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เจ้าหญิงสันนิษฐานรวมถึงเล่าอดีตการบรรพบุรุษและบรรพชนของพวกเขาให้ฟังจากบนบกและสู่ใต้ทะเลได้อย่างไร Shuri ถามว่าคิดยังไงถึงมาเล่าเรื่องราวพวกนี้ให้เธอฟังหากว่านี่เป็นการโน้มน้าวเพื่อที่จะให้ Shuri ร่วมมือคงจะยังยากอยู่จากนั้น Shuri เธอก็เริ่มสนใจพร้อมกับเบี่ยงเบนเนมอร์ที่จะฆ่าลิลีวิลเลียมด้วยการที่อยากจะให้เนมอร์พาเธอลงไปชมเมืองใต้บาดาลที่เนมอร์สร้างขึ้นซึ่งมันก็เป็นผลครับเนมอร์ได้พา Shuri ลงไปในใต้มหาสมุทรนำเมืองทาโลคานมันลึกมากและลับมากเป็นเมืองที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายเมื่อ Shuri มาถึงครับเธอก็ตื่นตาตื่นใจกับทาโลคานมากเนมอร์ได้พาไปชมรอบๆเมืองให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของความเป็นอยู่และรวมไปถึงสิ่งมหัศจรรย์ที่เนมอร์สร้างขึ้นนั่นก็คือดวงอาทิตย์ที่สร้างขึ้นมาจากไวเบรเนียม Shuri น่าทึ่งมากในสิ่งที่เนมอร์ทำให้กับคนของเขา Shuri ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วเริ่มเข้าอกเข้าใจเนมอร์พอสมควรแต่ทว่า Shuri เธอก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของเนมอร์ไปได้เลยที่จะไม่ให้ฆ่าลิลีวิลเลียมจากนั้นเนมอร์ก็ได้พา Shuri กลับมายังโถงใต้น้ำ Shuri ยังไม่ล้มเลิกในความคิดที่จะทำให้เนมอร์เปลี่ยนใจเขาพยายามพูดและพยายามโน้มน้าวให้เนมอร์เปลี่ยนใจไม่ให้ฆ่าลิลีวิลเลียมมันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้มากกว่าการฆ่านักวิทยาศาสตร์ Shuri ได้เสนอว่าจากนี้ต่อไปนักวิทยาศาสตร์คนนี้จะอยู่ภายใต้การดูแลของวากันดาและจะไม่มีการสร้างเครื่องขุดหาแร่ไวเบรเนียมอีกซึ่งเนมอร์ก็ปฏิเสธทันทีครับเพราะตอนนี้มันมากกว่าเรื่องพวกนี้แล้วแท้จริงแล้วเนมอร์รอวันที่จะยกทัพขึ้นบกเมื่อสัญญาณบางอย่างมาถึง และนักวิทยาศาสตร์พร้อมกับเครื่องค้นหาไวเบรเนียมนั่นคือสัญญาณที่จะทำให้พวกเขาตอบโต้เพื่อขึ้นไปจัดการกับพวกประเทศเบื้องบนและวากันดาจะเป็นที่แรกหากไม่ร่วมมือและจะไม่มีการอยู่ตรงกลางเมื่อรู้ถึงเหตุผลที่แท้จริงของเนมอร์ครับ Shuri ที่ไม่อาจโน้มน้าวได้อย่างง่ายๆเธอจึงได้กลับมาหาลีลีวิลเลียมแล้วก็บอกในสิ่งที่เขารู้จากเนมอร์ให้ลีลีฟังว่าเนมอร์จะเปิดศึกกับโลกเบื้องบนและขอให้วากันดาร่วมมือในครั้งนี้นั่นเองซึ่งในขณะเดียวกันครับ Shuri ก็สังเกตเห็นการมาถึงของนาเคียจากนั้นนาเคียก็ได้สังหารคนที่กำลังดูแล Shuri อยู่ทำให้ Shuri ถูกจับเป็นตัวประกันทว่านาเคียครับก็ได้ลั่นไกสังหารไปได้ในที่สุด Shuri เห็นอย่างนั้นแล้วเธอก็พยายามที่จะช่วยคนของเนมอร์เพราะว่านี่อาจจะกลายเป็นชนวนการก่อสงครามขึ้นมาได้นาเคียที่ไม่รู้เรื่องนี้แต่ต้องการที่จะช่วยเจ้าหญิงเพียงอย่างเดียวก็ดึงตัวพาพวกเขากลับออกมา Shuri จึงจำใจออกมาและแน่นอนว่าสงครามจะต้องตามมาแน่ๆเธอกลับขึ้นมาเหนือผิวน้ำและได้พบกับพระมารดาครับแล้วพวกเขาก็เดินทางกลับมาที่วากันดาเมื่อมาถึง Shuri ก็มุ่งหน้ามายังห้องแลบทันทีและได้ออกคำสั่งให้หน่วยพิทักษ์เมืองทำการเพิ่มกองกำลังคุ้มกันเมืองโดยเฉพาะเขตแม่น้ำและสร้างกำแพงคลื่นเสียงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งซึ่งในขณะนั้นเอนิก้าที่รอพบ Shuri อยู่ก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีในการกลับมาของ Shuri เอนิก้ามาเพื่อที่จะเอาอาวุธที่ Shuri สร้างให้มาคืนเพราะท่านนายพลไม่ปลื้มทว่า Shuri ที่รู้ดีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเธอจึงได้บอกให้เอนิก้าเก็บอาวุธเอาไว้ซะก่อนขณะนั้นเอง Shuri ก็ได้รับการแจ้งเตือนถึงการถูกโจมตีพวกฐานโลคาดมันได้บุกมาแล้ว Shuri จึงได้นำยานซันเบิร์ดขึ้นบินทันทีเร่งรีบเข้าไปในเมืองหลวงปกป้องประชาชนแต่ทว่าเธอก็ได้รับการติดต่อจากพระมารดาว่าให้อยู่แต่ในห้องแลบซึ่ง Shuri ก็ดื้อหัวชนฝาพาอเนกาขึ้นยานตรงมาที่เมืองทันทีช่วยเหลือประชาชนจากการจมน้ำที่เนมอร์เป็นคนนำมาและเข้าเผชิญหน้ากับเนมอร์ทันที Shuri ไม่รีรอเปิดฉากโจมตีอย่างไม่ยั้งเลยครับเนมอร์มันได้โดดลงน้ำเคลื่อนตัวไปไวอย่างกับปลา Shuri ไล่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนสักทีจนเนมอร์มันได้พุ่งขึ้นมาจากน้ำและทำลายยานซันเบิร์ดลงไปอย่างง่ายดาย Shuri ได้ยานกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือได้ทันครับแต่ทว่าที่หอประชุมเหล่าสภาผู้เฒ่าพระมารดากับจมน้ำหลังจากความพยายามช่วยลีลีวิลเลียมโดยฝีมือของเนมอร์ขณะที่คนอื่นๆกำลังทำ CPR อย่างสุดชีวิต Shuri ก็พยายามที่จะเข้าไปหาท่านแม่และในเวลาต่อมาครับพระราชินีและพระมารดาของ Shuri ก็เสียชีวิตลงการสูญเสียครั้งนี้ทำให้ครอบครัวคนที่เธอรักซึ่งเป็นคนสุดท้ายได้จากเธอไปเนมอร์มันได้ประกาศศักดาพักรบเอาไว้ให้วากันดาทำพิธีไว้อาลัยให้กับราชินีหลังจากนั้นมันถึงจะกลับมาอีกทีความโศกเศร้าได้เข้าปกคลุมวากันดาอีกครั้งหลังสูญเสียกษัตริย์ไปได้ไม่นานเมื่อพิธีเสร็จสิ้นก็เข้าสู่พิธีขั้นตอนการไว้อาลัยลอร์ดอึมบาคูที่รับคำสั่งเสียของกษัตริย์องค์กรเอาไว้ว่าจะคอยเป็นที่ปรึกษาและคอยคุ้มครองน้องสาวของกษัตริย์ก็ได้เข้ามาเสนอสถานที่ในเผ่าของเขาเพื่อทำการไว้อาลัยตามพิธีการของบรรพบุรุษของ Shuri ทำเสมอมา Shuri ไม่คิดงั้นครับเพราะเธอไม่ได้ใส่ใจในขนบธรรมเนียมถ้าอย่างนั้นลอร์ดอึมบาคูเลยได้ขอคำแนะนำจากเจ้าหญิงตอนนี้สภาผู้เฒ่ามาหาเขาและอยากจะอพยพคนจากเมืองหลวงขึ้นไปอยู่ในเขตของเผ่าจาบารีเป็นการคุ้มกันภัยชั่วคราวอึมบาคูจึงได้ขอคำปรึกษาจากเจ้าหญิงว่าจะเอาตามที่สภาขอหรือไม่ Shuri ที่กำลังเสียใจเลยถามไปว่าคิดยังไงถึงมาขอความเห็นกับเด็กน้อยคนนี้ท่านลอร์ดเลยได้บอกว่าโลกมันช่างโหดร้ายกับเจ้าหญิงเกินไปมันโหดร้ายเกินกว่าที่เจ้าหญิงในตอนนี้จะเป็นเพียงแค่เด็ก Shuri จึงคิดและไต่ตองครับแน่นอนว่าเพื่อป้องกันผู้คนจากการโจมตีครั้งต่อไปหากให้ตามคำขอของเหล่าผู้เฒ่าราชวงศ์นี้จะเป็นหนี้บุญคุณต่อท่านลอร์ดต่อเผ่าจาบารีเป็นอย่างมากแม้ Shuri จะสูญเสียแต่เขาก็ยังคิดถึงประชาชนส่วนในใจของเขาจริงๆในตอนนี้มันมีแต่ความเจ็บปวดความเจ็บช้ำเขาไม่รู้ว่าจะก้าวต่อไปยังไงดีในขณะที่ผู้คนกำลังอพยพออกจากเมืองหลวง Shuri กลับหมกตัวอยู่แต่ในห้องแลบไม่ได้สนพิธีไว้อาลัยและสิ่งที่ผู้คนคาดหวังจะให้เจ้าหญิงเป็นราชินีคนต่อไป Shuri ในตอนนี้มีแต่ความอยากจะเอาชนะความอยากล้างแค้นเจ้ามนุษย์ปลานั่นที่ทำให้เธอต้องสูญเสียครอบครัวเธอจึงเริ่มคิดวิเคราะห์หลายสิ่งหลายอย่างครับ Shuri เริ่มกลับมาปัดฝุ่นโปรเจกต์สมุนไพรรูปหัวใจอีกครั้งเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีพลังขึ้นมาแม้ว่า Black Panther จะเป็นของเก่าโบราณก็ตามแต่มันน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอน่าเชื่อถือและในการเป็นผู้พิทักษ์วากันดาและล้างแค้นนำกองทัพไปจัดการกับเนมอร์เธอได้หยิบสร้อยกำไลที่เนมอร์ให้มาตอนที่เขายังอยู่ณเมืองทาโลคานครับ Shuri ได้บอกให้ AI ช่วยวิเคราะห์โครงสร้างของมันเพราะน่าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของสร้อยข้อมือนี้มาจากพืชที่โตในดินจากไวเบรเนียมของทาโลคานมันน่าจะต้องมีโครงสร้างอะไรบางอย่างที่สามารถเข้ากันได้จากนั้น Shuri ก็ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรรูปหัวใจผสมนั่นผสมนี่มากมายเลยครับและเขาก็ได้ขอความช่วยเหลือจากลิลีวิลเลียมหนึ่งในอัจฉริยะอีกหนึ่งคนเข้ามาช่วยวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของเนมอร์รวมไปถึงชาวทาโลคานด้วยเพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็งจนพวกเขาได้รู้วิธีที่จะทำให้เนมอร์อ่อนแรงลงโดยการทำให้เนมอร์ต้องขาดน้ำพวกเขาเลยมีไอเดียที่จะปรับแต่งยานโรยัลทารอนให้เป็นห้องแยกความชื้นเพื่อที่จะใช้เป็นห้องคุมขังเนมอร์เมื่อวิเคราะห์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วปฏิบัติการการจับกุมเนมอร์จึงเริ่มต้นขึ้นลิลี่วิลเลียมเริ่มสร้างอุปกรณ์ของตัวเองในขณะที่ Shuri ก็ได้ทำการวิเคราะห์ค้นคว้าวิจัยสมุนไพรรูปหัวใจต่อไปวันถัดมา Shuri ก็ได้เรียกให้โอคุเยมาพบเพื่อที่จะให้ท่านนายพลที่ปลดประจำการมาเป็นกองหนุนให้กับเธอในปฏิบัติการร่วมเฉพาะกิจครั้งนี้โดยโอคุเยจะต้องใส่ชุดที่มีสมรรถนะสูงที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือชุดที่เธอเกลียดมันนั่นเองชุด Midnight Angel ดูเหมือนว่าโอคุเยจะรู้สึกขัดใจกับชื่อนิดหน่อยและกับชุดมากๆแต่เธอก็ตกลงที่จะสวมชุดนี้จากนั้น Shuri ก็ run โปรเจกต์สมุนไพรรูปหัวใจจนมันเริ่มคืบหน้าผลในการทดลองครับมีความเป็นไปได้สูงถึง 98% โอกาสเป็นไปได้สูงมากครับจู่ๆนาเคียก็ได้เข้ามาหาเธอเข้ามาดูสิ่งที่ Shuri กำลังซุ่มทำอยู่และสิ่งนี้นี่เองจะทำให้ผู้พิทักษ์แห่งวากันดาคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งดังนั้นโดยความที่เป็นไปได้สูงถึงเกือบ 100% Shuri จึงได้สั่งพิมพ์สมุนไพรรูปหัวใจซึ่งถ้าหากมันสำเร็จมันก็จะเรืองแสงออกมาและแน่นอนว่าเมื่อพิมพ์จนเสร็จก็เป็นไปตามคาด Shuri ได้สร้างจุดเปลี่ยนการค้นพบครั้งใหม่หลังบรรพบุรุษของเธออย่างบาเชนกาค้นพบสมุนไพรรูปหัวใจในครั้งแรกเมื่อทำการคราฟขึ้นมาจนได้แล้วและมั่นใจว่ามันจะออกฤทธิ์เหมือนกับตัวต้นฉบับ Shuri จึงได้เริ่มทำพิธีแบบครึ่งๆกลางๆในการที่จะดื่มสมุนไพรรูปหัวใจนี้เข้าไปแล้วเมื่อเธอดื่มมันเข้าไปครับเธอก็ได้เข้ามาในนิมิตทว่าไม่ใช่ลานบรรพชนแต่เป็นห้องโถงสภาผู้เฒ่าสถานที่ที่แม่ของ Shuri นั้นเสียชีวิตเธอขึ้นมาแล้วมองไปรอบๆเขาไม่เห็นบรรพบุรุษของเขาเลยก่อนที่จะเหลือบไปมองบนบัลลังก์แล้วก็ได้เห็นเอนจาดากาหรืออีริกคิวมองเกอร์ Shuri สงสัยมากทำไมถึงเป็นเจ้าส่วนหนึ่งคงน่าจะมาจากแรงแค้นของ Shuri ที่ไม่ได้ต่างไปจากเอนจาดากาที่ครั้งหนึ่งก็เคยใช้แรงแค้นมาล้างแค้นให้กับพ่อของเขาเอนจาดากามาเพื่อชี้นำให้คำสอน Shuri ครับให้เห็นสิ่งต่างๆนานาหลายแง่มุมครอบครัวของเธอที่มีพ่อปากว่าตาขยิบฆ่าน้องชายตัวเองแล้วปกปิดมันเอาไว้พี่ชายที่มีคุณธรรมสูงส่งไว้ชีวิตแม้กระทั่งคนที่ฆ่าพ่อตัวเองและแม่ที่เสียสละช่วยเหลือเด็กสาวทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักและไม่ใช่คนวากันดาแถมเด็กน้อยคนนี้ยังเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดด้วยแน่นอนว่าเหลือเพียงแค่ Shuri เท่านั้นในตอนนี้ที่ต้องเลือกว่าตัวเองจะเป็นคนแบบไหนแล้วเธอก็ตื่นขึ้นจากนิมิตนี้ครับสีหน้าของเธอตกใจอยู่ไม่น้อยนาเคียเลยถามไปว่า Shuri ไปเจอใครมาซึ่ง Shuri ก็ไม่ตอบเธอบอกแค่ว่าไม่เจอใครและได้บอกว่าสมุนไพรนี้มันล้มเหลวมันใช้งานไม่ได้ Shuri หงุดหงิดกับงานวิจัยที่ล้มเหลวของเธอมากแล้วบอกว่าเธอก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างจนสุดฝีมือแล้วทำไมบรรพชนครอบครัวของเธอถึงไม่กลับมาหาหลังจากนั้น Shuri ก็เริ่มบันดาลโทสะครับตบโต๊ะไปทีแรกยังไม่เป็นไรแต่ทว่าซัดหุ่นเข้าไปกระเด็นติดกำแพงไกลเลยทีเดียวครับมันเลยทำให้รู้ว่าเขาได้รับพลังมาแล้วแม้ว่าในนิมิตเธอจะไม่เจอครอบครัวก็ตามทำเอาลิลีวิลเลียมอยากจะกินกับเขาขึ้นมาด้วยเลยล่ะครับโดยความประสบความสำเร็จของสมุนไพรรูปหัวใจที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่นั่นทำให้ Black Panther ได้คืนชีพขึ้นมาแล้วแล้วเธอคนนี้ก็จะต้องมีชุดเก่งซึ่งเธอก็เตรียมพร้อมไว้รออยู่แล้วครับหลังจากนั้นครับ Shuri ก็ขับยานโรยัลทารอนขึ้นเหนือตรงมายังแคมป์เหล่าสภาผู้เฒ่าที่กำลังหารือกันอยู่ปรากฏต่อหน้าทุกคนที่อยู่ตรงนี้จากนั้นลอร์ดอึมบาคูก็ได้เข้ามาทดสอบพละกำลังของ Black Panther จนทำให้รู้ว่า Black Panther ได้คืนชีพขึ้นมาจริงๆแล้วเป็นความหวังครั้งใหม่ให้กับวากันดา Shuri ได้เล่าแผนการที่จะจู่โจมเนมอร์ให้กับเหล่าผู้เฒ่าฟังครับเพราะพวกมันในตอนนี้กำลังคิดว่าเราแพ้แล้วจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีที่จะเอาคืนเหล่าผู้เฒ่าที่อยู่ณตรงนี้มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปมากมาย Shuri จึงได้ขอปรึกษากับลอร์ดอึมบาคูเพียงลำพังท่านลอร์ดไม่เห็นด้วยครับกับแผนการฆ่าเนมอร์เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเกิดสงครามที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะตัวเขาเองก็มีคนของเขาที่จะต้องปกป้องเจ้าหญิงเองก็มีประเทศของตัวเองที่จะต้องปกป้องเช่นกันทว่า Shuri กลับบอกว่ามันไม่คู่ควรต่อการตายของแม่ของเธอเลยงั้นหรือในฐานะที่ปรึกษาครับลอร์ดอึมบาคูได้บอกอย่างตรงไปตรงมาว่าแน่นอนการตายของเนมอร์มันคู่ควรต่อการตายของราชินีไม่มีมุมไหนเลยที่จะไม่คู่ควรแต่ลองคิดให้ดีๆว่าแม่ของ Shuri อยากจะให้ Shuri ทำแบบนั้นหรือเปล่าทว่า Shuri ครับก็ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองหมายมั่นว่ายังไงเธอก็จะต้องล้างแค้นทำให้อึมบาคูไม่มีทางเลือกให้ความร่วมมือเข้าร่วมศึกในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จิตใจของ Shuri ผู้เป็นแบล็คแพนเทอร์คนใหม่มีความลังเลสูงมากจากที่ปรึกษาทั้งในนิมิตและในความเป็นจริงและสิ่งที่เขาหมายมั่นสิ่งที่ไม่อยากให้เป็นในตอนนี้เขาไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในเรื่องนี้เลยครับทว่าเธอก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปเช้าวันรุ่งขึ้นกองทัพเฉพาะกิจของวากันดาหน่วยโดรามิราเจเผ่าวารีเผ่าจาวารีและหน่วยวอร์ด็อกก็ได้จัดตั้งกองทัพเฉพาะกิจออกเดินทางไปกลางทะเลแอตแลนติสนาเคียได้เดินเข้ามาหา Shuri และบอกให้ Shuri เปิดอกกับเขาว่าหลังจากที่ Shuri กินสมุนไพรไปแล้วเขาได้ไปเจอใครเพราะนั่นมันสำคัญมากการชี้นำที่ผิดพลาดอาจนำสู่สงครามที่ไม่รู้จักจบสิ้นทว่า Shuri ก็ยังคงที่จะไม่บอกอยู่ดีไฟแค้นในตัวเขามันค่อนข้างเยอะแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางมาจนถึงกลางมหาสมุทรแอตแลนติสแผนการได้เริ่มต้นขึ้นทันทีครับโดยการใช้เครื่องตรวจจับไวเบรเนียมลงไปยังใต้ทะเลหลอกล่อให้เนมอร์ออกมาและพวกเขาก็เข้าโจมตีด้วยคลื่นเสียงจนทำให้พวกเนมอร์ต้องลอยขึ้นสู่เหนือน้ำพอขึ้นเหนือน้ำการโจมตีทางอากาศยานก็ยิงถล่มชาวทาโลคานทันทีกองทัพของเนมอร์พยายามที่จะขึ้นเรือไปครับ Shuri จึงได้สั่งเปิดศึกเข้าโจมตีและเธอก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้กับหน่วยโดรามินาเจคอมโบคอมจอยกับเอโยท่านนายพลคนใหม่นักวิทยาศาสตร์อย่างลิลีวิลเลียมก็ได้เข้ามาช่วยในแผนการครั้งนี้ด้วยเธอสวมชุดเกราะไอออนฮาร์ดบินอยู่เหนือฟ้าไล่เล่นงานเนมอร์พร้อมกับ AI ครีโอที่ขับยานโรโยทารอนไล่ยิงระเบิดโจมตีเนมอร์ซึ่งสุดท้ายไอออนฮาร์ดก็สามารถสอยเนมอร์จนร่วงจับกลุ่มเอาไว้ในยานได้ในที่สุดนั่นเองแผนการดำเนินไปได้ด้วยดีครับแบล็คแพนเทอร์กระโดดเข้าไปในยานเพื่อจัดการกับเนมอร์ต่อไปพวกเขาเริ่มเปิดเครื่องดูดความชื้นออกตามแผนการเพื่อที่จะทำให้เนมอร์อ่อนแรงลงแต่ดูเหมือนว่าพละกำลังของมันยังคงแรงเช่นเคย Shuri ที่เห็นเป็นอย่างนั้นแล้วจึงต้องเข้ารีบไปขัดขวางแต่แรงควายทุยของมันก็ยังมีมากเกินไป จนทำให้มันนั้นสามารถระเบิดยานลำนี้จากหอกไวเบรเนียมดิบที่ทำให้เครื่องยนต์เสียหายพวกเขากระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางตกลงไปในชายหาดครับ Shuri ที่กำลังจะลุกขึ้นทว่าเนมอร์ก็ได้เข้ามาโจมตีมันยังไม่สิ้นฤทธิ์ง่ายๆครับและ Shuri ที่อยู่แต่ในห้องแลบเองก็มีประสบการณ์ในการต่อสู้ไม่มากพอเธอจึงค่อนข้างเสียเปรียบเยอะเลยครับในการดวลเดี่ยวครั้งนี้แต่ทว่า Shuri ที่มีความฉลาดล้ำก็ไม่ได้ใช้กำลังในการต่อสู้ในอย่างเดียวเธอใช้สมองควบคู่กับการมองหาจุดอ่อนจนสามารถตัดปีกข้างหนึ่งของเนมอร์ออกจากข้อเท้าลงไปได้แต่ทว่าพละกำลังของเนมอร์ก็ยังไม่หมดครับมันมีเยอะมากๆทำให้ Shuri ต้องใช้ลูกเล่นจากชุดระเบิดพลังงานจนออกมาที่กักเก็บสะสมการโจมตีเอาไว้ Shuri กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบบ้างครับทีนี้แต่หลังจากที่ Shuri เปิดฉากโจมตีอยู่ได้ไม่นานเนมอร์ก็กลับหยิบหอกได้แล้วมันก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแทงทะลุร่างของ Shuri ไปเลยเขาพูดว่าไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ก่อนที่จะเดินไปหาน้ำ Shuri ที่โดนแทงอยู่ตรงนั้นครับบาดเจ็บหนักมากซึ่งในขณะนั้นเธอก็นึกถึงนิมิตที่เอนจาดาก้าถามเธอว่าเธอนั้นจะเป็นคนยังไงจะคุณธรรมสูงส่งเหมือนพี่ชายหรือจะเผาโลกทั้งใบเหมือนกับที่ตั้งใจเอาไว้ Shuri หักหอกและใช้แรงฮึดในการกระโดดออกมาขัดขวางเนมอร์เอาไว้ก่อนที่มันจะลงน้ำได้แล้วเธอก็ได้สั่ง Wakanda Forever ปล่อยเปลวไฟจากเครื่องยนต์ออกมาแผดเผาเนมอร์จนกลายเป็นปลาย่างไปเลยครับทีนี้ Shuri เป็นฝ่ายถือหอกบ้างเธอจ่อไปที่คอหอยของมันภาพต่างๆเริ่มไหลเวียนเข้ามาในระหว่างที่เนมอร์หมดทางสู้เรื่องราวในหัวของ Shuri ครับมีทั้งเรื่องราวของวากันดาและทาโลคานและไม่นาน Shuri ก็ได้เห็นนิมิตของแม่เธอที่มาเพื่อชี้นำแสงสว่างให้กับ Shuri ว่า
Show them who we are.
เพียงเท่านั้นครับ Shuri ก็รู้ที่จะเลือกทางเดินในแบบตัวเองเธอไม่ตัดสินใจฆ่าหลังจากที่หมายมั่นมาตลอดแต่ได้บังคับให้เนมอร์ยอมแพ้ซะและยังบอกอีกว่าวากันดาจะเป็นคนปกป้องทะเลของเนมอร์ปกป้องความลับของเนมอร์ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ดีสำหรับทาโลคานมากเนมอร์จึงเลือกที่จะยอมแพ้แทนความตายของเขาจากนั้น Shuri และเนมอร์ก็กลับไปที่เรือณสถานที่ของทั้งสองประเทศกำลังต่อสู้กันอยู่เพื่อประกาศยุติสงครามกับบ้านใครบ้านมันศึกครั้งนี้จบลงอย่างฉันมิตรหลังจากที่ Shuri ได้กลับมาวากันดาผู้คนก็เริ่มอพยพเข้ามาในเมืองหลวงอีกครั้งเข้าสู่สภาวะปกติครับ Shuri ได้เอาสมุนไพรที่เธอสังเคราะห์ขึ้นใหม่มาปลูกไว้บนดินอีกครั้งดังเดิมหลังจากนั้นเธอก็ได้ตรงมาหาลิลีวิลเลียมพร้อมกับนำรถที่ทำพังและซ่อมขึ้นมาใหม่กลับไปพร้อมลิลีด้วยแต่ทว่าสถานที่ที่เธอจะไม่ไปกลับเป็นลานประลองตำแหน่งราชาวากันดาดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้อยากเป็นราชาของประเทศนี้ครับที่ตัวเองนั้นเป็นคนพัฒนามันขึ้นมาจนก้าวล้ำแน่นอนว่าเราก็ยังไม่ได้รู้จริงมากนักมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเขาหรือยังไงไม่รู้เธอก็ได้ฝากที่ปรึกษาส่วนตัวของเธอท่านลอร์ดอึมบาคูลงชิงตำแหน่งราชาครับส่วนตัวเธอนั้นได้ตรงมาที่ประเทศเฮติบ้านของนาเคียเธอน่าจะมาพักใจให้หายเจ็บและทำพิธีเพื่อรำลึกถึงครอบครัวของเธอ ที่จากไปจนไม่เหลือใครแล้วหลังจากที่ไม่เคยเชื่อเรื่องราวพวกนี้เลยพอทำแล้วก็เหมือนจะมีความรู้สึกได้ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่านั่นเป็นจิตปรุงแต่งหรือเปล่าสักพักนาเคียก็ได้เดินเข้ามาครับพร้อมกับเด็กชายคนหนึ่งแล้วขอร่วมพิธีนี้ด้วยนาเคียได้แนะนำว่าเด็กน้อยคนนี้ก็คือลูกชายของเธอที่มีชื่อว่าตู่แซงแล้วก็บอกตู่แซงว่า Shuri ก็คือคุณอาของลูกจากนั้นนาเคียก็ได้อธิบายให้ฟังครับว่าก่อนที่ชาลาจะจากไปเขาได้จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วและไม่อยากให้เด็กคนนี้กดดันเกี่ยวกับเรื่องราวในประเทศวากันดาซึ่งมาถึงตอนนี้แล้ว Shuri ที่กำลังเสียใจอยู่ก็ดูเหมือนจะมีความหวังใหม่มีรอยยิ้มออกมาบ้างเพราะเธอยังมีครอบครัวให้เธอรักโดยที่เธอไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังจากนั้น Shuri ก็ชื่นชมชื่อของทูแสงว่ามันเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่และเพราะมากๆแต่ทว่าเจ้าหนูน้อยก็ได้บอกว่าทูแสงเป็นชื่อของเขาในประเทศเฮติเท่านั้นเขายังมีชื่อในวากันดาอีกด้วยว่าเขาคือเจ้าชายทีชาร่าโอรสของกษัตริย์ทีชาร่านั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเดินทางของ Shuri ใน part ที่ 2 ต้องบอกเลยว่าการเดินทางของเขาในครั้งนี้เข้มข้นมากๆจากเด็กอัจฉริยะกากันกะโหลกกะลาที่พัฒนาประเทศตัวเองจนก้าวล้ำสู่การเป็นผู้ใหญ่ในฉบับรวดเร็วจากการสูญเสียทั้งหมดพ่อแม่พี่ชายตายหมดไม่เหลือจนเธอต้องเลือกวิถีชีวิตเส้นทางเดินของตัวเองที่ตัวเองจะเป็นไปและได้รับตำแหน่ง Black Panther มาในที่สุดแน่นอนครับว่าเรื่องราวการเดินทางของเธอยังไม่ได้หยุดลงแค่นี้ทว่าคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ